ของแท้แท้ว่าบ่ นี่ครับ
ไป
ของแท้เทวะเอา
ของแท้อ๋อนี่ครับเซียน
ไป
ไป
นครสวรรค์
ไป
เจอกับเซียนอุบล
ไป
ไป
เมืองดอกบัว
เออ
นครสวรรค์เมืองหยังปากน้ำโพ
ปากน้ำโพ
เอาละครับเริ่มแล้ว
ปากน้ำโพบ่
มั่นใจปล่อยคิว
มั่นใจปล่อยคิว
<laughs> เอามือแล้วโอ้ยแน่นอนเนอะ
เพิ่นนะ
<laughs> เซียน
ไป
หลักล่อ
เขากินซื่อๆได้ดิ
ไม่ติดอ่ะ
เอาเขากินอีหลีแล้วดิ
กินแล้วเฮ้อ
เออ
แลหนีบนยังไว้
ไปใส่กิน
ไปที่ละนี่
เออ
เออ
กินซะวะ
กินแม่จะกินดิ
เออ เออกินไหมถ้าอยากนะ
กินแล้วอีหลีเนี่ย
แต่ว่าแซ่บกินเลย
โอ้เสียกินบ่นี่
โอ้
เออ
สนามสนามงามงามเลย
เออ
กินน่ะ
เอ้ย
สุดยอดเฮฮาเล่นไปยิ้มไป
เอ้ย
ไม่ซีเรียส
กินสองอีกบาทนี่
โอ้
กิน
กินสองอีกบาทนี่
ตันเนี่ยวะ ตันละบ่
เออ
นั่น ตันละบ่
ตันละบ่ โอ้กองเสียกันหลายเด้อครับวันนี้ครับกองเสีย
ไอ้ เออ
กิน
หลาย
ไป
โอ
เอ้ อ
ตายเลยบ่นี่
ตายอีหลีแล้ว
ตีห้า ไป
เสียหน้าฮอตป่ะนี่
บ่เห็นแล้ว
โอ้ย ไปแล้วนี่
จ้างอ๋อ
จ้างแล้ว เอาท่านเนาะ เอาท่านเนาะ เอา
จ้างเลยสบายสบายว่ะ งานงอก งอกสี ใจวะ
ไป
เขากินสามผุนมันนี่
ไป
เออ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอานี่
สบายสบาย
ไปย่านบ่ได้เขา
เขากิน
นี่
เอากิน
เอา
ปั๊บ เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน ใส่ในฮอนน่ะ
ใส่ฮอตใส่ฮอตใส่ฮอต
เอา
โอ้ขาฮอตละบัน
ต้องขาออกตัวฮอดอ่ะ
ไปเล่น
เขากินฮอตนี่แล้วนี่
สามสาม
ตัวเขากินฮอดวันนี้แม่ คักตัว เก่งคักตัว หนีตัวเขาอยู่
เออ
โอ้ยไม่ใช่ว่า
มีแผนมีแผนบ่มีแผน
มีแผนเอาจับกินแล้วนี่บานนี่เออ
หนีดิ
จับกินแล้วบาน
หนีหกสุกหกซุน เอออารมณ์ดีครับอารมณ์ดี
เนี่ย
อารมณ์ดีครับ
โอ้ยเขาพุ่นเขาพุ่นโอ้ยเขาพุ่น
หมากซ้ำกันอยู่เด้อเว้ย
หนีตัว
เขาพุ่น
เอ้าลง
นกปีกสามี
ป่วยบ่ ป่วยหรือเปล่าวะ
ป่วย ใส่กินถุงพลาสติกเข้าไปนี่นะ
นี่ตัว
อืม ก็แน่นอนใช่ปะ
อืม
ไป เอา3-3
3-3
นี่ตัว
3-3สู้ได้
โอ้ สู้ได้แล้วเนาะ
อะ
นกคอมันเจ็บ
แนวได้ปะเบิดเท่านั้นวันนี้
เบื่อ
ใส่กิน
โอ้ ไปใส่เราจะไปทางไหนวะ
คอมันเจ็บอ่ะ
เราจะไปทางไหนวะ
นก อีหอนนกนะนกพิราบนก สงสารมันเด้อ
อืม
เรา
มาทางไหนวะเนี่ย
รักษามันไม่ได้เว้ย
เดี๋ยวโดนอาจจะชนกระจก
นะ เดินชนกระจกบ่
ยิงชนกระจกอาจจะแรงอาจจะคอหักเลย
เออ
นกนกนก
เออนก เออ
ไอ้เพื่อนยาก
จับไว้ก่อนจะ
ไอ้เพื่อนยาก
มันถือยาเขาบ่
ไม่บอกคอมันปกติคอมันอย่างนี้
ถือตีมันถือตีนะ
ฮะ
คอดูคอมัน
ถึงยิงบ่
คอมเคล็ดเหรอ
คอมันแผล คอมันบวม อาจจะโดนตีหรือว่า
ยังไงวะ
บินไปแล้วโดนไอ้นี่เนาะ
นกจกวะ <coughs> เอ้า
ยิงบ่แม่นหรอกยิงถ้ายิงก็น่าจะ
สติกคอมันสั่นนะ
จริงแล้วก็เหลือ
ปืนล้มเขา
ตัวลงอากาศเคยยิงอยู่
ยิงบ่ถึงเนาะยิงถุยๆไหม
กินฮอตเราเลยบาดนี่เอ้าเออ
เล่นนกพิราบนี่เคยยิง
กินยังไง มันยังไงกิน
อืม
ไปยังไงกิน
ง่วย เอาขาฮอตจ้อย เล่นไปเล่นมาเบอร์ครับเบอร์ เบอร์
ไป
เออ
เออ
นั่งถือข้างเหรอ
เออ
แจ๋วเดี๋ยวนครสวรรค์จัดไปหนึ่งแต้ม
ข้างเลยถือเหลี่ยมถือไล่เลยนะ
เออ ของแท้อีหลีวะ
ของแท้
ไอ้เออ
ยังไม่ยอมแพ้อยู่เว้ย
เออ
ยังสู้
เออ
เดือดนักสู้เลยวะ
นั่นน่ะไปจับมองกลางนั่นน่ะ
นี่ก็จะมันยังนี่ก็ได้ ย้อนซะ
ไป
ย้อนซะ
กินสองแล้วบาดนี่เอ้าเออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันตายแล้วนี่ มาตายเลยนี่
เหลี่ยมเหลี่ยมหลายแห่ง
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมสิดอก
เหลี่ยมเหลี่ยมโอ้เหลี่ยมหลายแห่งว่ะ
เหลี่ยมต้องลบ
เออ
ถอยปั๊บ
ต้องลบเหลี่ยม
เหลี่ยมหลาย
กินปั๊บนกกินปั๊บ
ต้องลบเหลี่ยม
เอา
เอ้ยเหลี่ยม
เนี่ย
มันน่ะ
เนี่ยเอาอีกตาหนึ่ง เวลาได้เวลายังอีกนาที
เอ้ย
เยอะเยอะเอาเยอะอยู่
เหลี่ยม
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เหลี่ยม
สองแต้มสามแต้มเลยแผนเรา
เดี๋ยวลบเหลี่ยม
เอาไป
เอา
เกมสอง
นี่
เอา
ไปน้ำข่อยเดินซ่าได้บ่
มั่นใจปล่อยคิว
เอา
ไป
เลือดมันนี่ สมองเปลี่ยนวะ
เฟียแท้
อืม
กินนะวะ
เขารถ ได้กินอยู่หันแล้ว
กินนี่หลีเนาะ กิน
อืม
พังไปเลย
อืมเหยียดเดียว
แม่เลยแม่เลย
มาเลยมาเลย
ที่เขาฮอนไว้เดี๋ยวบัดนี้
กินซะวะ โอ้ยกิน
เดี๋ยวเขาสอบกันครับ
อืม ไปแล้วรอแป๊บนึงครับ โบกรถก่อน ครับโอ้ยมันนี่ร้อนๆครับ โอ้ครับแดดเปรี้ยงๆเลย โอ้ยรถกระไหล ดู นะครับ
เอา
รอพ่อ
มาบานนี่
นี่ครับไปโบกเมื่อกี้แล่นไปโบกรถได้เมื่อกี้ครับ
ได้แล้วบ่บานนี่เดินย่างแล้วบ่ อืม
นักเรียนนักสูอีหลี
เออ
เอา
ไปถามว่าเจ้าสิย่างไปไส
มีตัวอย่าง
เจ้าสิย่างไปทางใด
เอาเขากินดิ
ย่างไปทางใด
เอาเฮ้ยเฮ้ยว่าแมนว่าแมน้
โอ ย มั่นใจปล่อยคิว
เสื้อบ้องเลยวะ
มาใจเลยไปเคี้ยว
เสื้อบ้องเลยวะ
โอ้ยสักบ่ว่ะโอ้ยสักบ่ว่ะ
เสียเสียเลย
ท่านวางมือท่านวางมือ้
โอ ยนายเลยว่ะ
เออสักบ่ว่ะ
โอ้บ่เห็นดัก
เอาแล้ว
เอาแล้วงานนี่
อันนี้ม้วนในพยาค่ะ
เอา
โอ้ย ไปหมดจะสิไปใส่
สักเก่าจับเลยวะ
เข้ากินแล้วบานนี่ว้ายเอา
เอากินอีกแล้ว
มานี่คือเอาตะขัดเหรอวะ ไปว่าเป็นเลยมานี่ เดี๋ยวสอนมวยไปเป็นเลยว่าตานี่
ตายบ่บาด ไปนี่บ่วะ
เบิร์ดเลยเกลี้ยงแล้ว <laughs> เกลี้ยงแผงบอกเลย
เกลี้ยงแผงเลยแล้ว
ไปนี่ท่านน่ะ
เกลี้ยงแผงเลยไอ้น่ะ
เอาเกี้ยงก็
เออ
ยอมรับตัว
เออ
คนบ่มี
เกลี้ยงแผงเลยตึม
อืม
ตึมตึม
ตึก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  เกลี้ยงแผงเลยวะ
โอ้ยบ่เกลี้ยงบ่เกลี้ยงบ่เกลี้ยง
เอาเลย บ่เกลี้ยงบ่เอา
อ่า เออ
โอ้บ่เอาสาม บ่ไปหนังซ้ำนี่ก็หันใจบ่ออกแล้ว
โอ้พอดีแง่นี่ดิ
โอ้ยบ่เหลวเออ มาข้างหมากหลายหนึ่งเนาะ เออ
เอา
มั่นใจ
มันใจปล่อยคิว
มั่นใจเปิดคิวไ
จับ
โอ
ป
โอ้ยห้อง้โอ้ยแล้ว
ตาย
โอ้ยไตไตเลียด
ตายเย็นเดียดเลยว่ะ
โอ้ยเบิดเกียงแผงมันนี่
เกี่ยงแผงเลยบัด
เออเกียงแผงมันนี่ เออ
โอ้ยสนักผูกเขาซื้อดอกเมื่อกี้เนาะ
เออ
เนาะ
เกียงแผงเกียงแผงมันนี่
ไป
เกี่ยงแผงเลีย
ไป
เออ
เอาฝา
ไป
ใส่เขานะ
สิบ่เกียงอีดีบ่เอ้าโอ้ย
เข้าฮอตนี่อ่ะ
เดี๋ยวก็เสียงหัวเราะ
โอ้ย ไอ้เขาบ่อยากโตว่ะ
ไอ้เข้าเนี่ย
เอา
โอ้มวยเข่าเลยนี่
ไอ้เขาบ่อยากโตดิเอา
ไม่เข้าหรอก
บ่อยเข่าอยู่ไหน
โอ้โอ้ทำไมเหลือสามตัว
เอา
กินสองกินสามไม่
โอ้ยเขาแล้วบัดนี้
เขาฟาดสองฟาดสามอย่างเดียวก็จบเลย
หลุดไหม หลุดไหม
โอ้ย ตายแล้วป่านนี้ เอาให้เขาปล่อยให้เขา
เห็นฮอตบ่
เออ
อย่านอนกันตายเขา
เอาปล่อยให้เขาเอา ตัดขาออกก่อนก่อน จะไม่ไหน
โอ้ยบ่อยากเห็นบ่อยากเห็น
โอ้โหยอมครับ ยอมครับตัว
ย่อ
ยอมยอมยอม
ยอมครับอ้าวตายสามเสมอกัน 1-1อยู่
2-1 อยู่หรอกเว้ย
เออ 2-1 เยอะเลย
2-1 บ่ชนะ 2-1บ่
เออ
อ้าว
ว่า ตาหนึ่ง
เสียอีกตาหนึ่งตาหนึ่ง
ตาหนึ่งตาหนึ่ง
ตาหนึ่งตานี้ตาสั่น
หลอกเรากระไดตัวนี้ไอ้
ไป
หลอกล่อวัด
นี่ เออหลอกที่ซื้อกระไดตัวนี้
ไป
เออไป
เมื่อกี้ปล่อยให้ชนะเนาะเมื่อกี้เนาะ
ไป
เออ ไป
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 มั่นใจปล่อยคิว
ไป
ไป
เอาฮอตซะบ่
เขาใส่มันมาใส่อยู่ หมากยังอยู่กัน
นี่เด้นี่เด้
เข้าไปที่ละ
มาเข้าเจ้
ไป
เอาแกอย่างเดียว
โอ้ยไปแล้วเขากินเราคอยบานนี่เออ
กินสองซะบ่
สองสอง
เอาเลยเลยซึกซักซึก
เขาก็กินสองคือเขาบ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ ต้องไปนี่
เขากินซื่อๆแล้วบานนี่เอา
เอาวางสั่น
เออ เออ
โอ้บอกอีกว่าได้เด้นี่
คุณนะ โอ้ย
ตายแพ้อีกแล้วงานนี่
โอ้ยเกมจะมันจบ
แพ้อีกแล้วเจ้านายเลย
เหลี่ยมไหนกินแน่น่ะนะวันนี้น่ะ
เดียมเดียมเดียม
นี่ฮะนะ
กินแล้วนี่
กินก็กินนี่
ทื่นไปยังล่ะนี่เอา เออ
เฮ็ดจังได โอ้ตายแล้วเนาะ
ที่สามอีกแล้ว โอ
โอ้
ยอย่างวะซาซาเอ็ดซาซาดิโชว์โชว์โชว์ดิโชว์โชว์
้ย
โอ้ย
เอาโชว์โชว์โชว์ไหม
โอ
โอ้ย้โอ้ยตึงตึงตึง
ย เติมเติมเติมโอ้
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยอีกแล้ว ยอมครับ
ยอมยอมยอม
โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินสามกันไว้โอ้
อีอย่างวะ โอ้แอดหัวดีวะ
โหนี่เถอะวะ
โอ้นี่ครับ เจอหนุ่มนครเอ้ยหนุ่มนครเอ้ยอุบล หนุ่มอุบล
ไป
ไป
เมืองดอกบัว เจอกับนครสวรรค์
ไป
ไป
นครสวรรค์รอแร่แล้วครับ
เอาออกเลย
เอาไม่งัดไม่ตายแล้ว
ไปอีกคือเก่าเนี่ยเอา
งัดไม่ตายแล้ว
เออ
ไป
โอ้ย ไปทางไหนไป
เสมอกันเลยเด้อตาตัดสินเด้อเด้อ
เอา
ตาตัดสินเด้อนี่
ตาตัดสินบอก
ตัดสินแล้วเสมอกัน 3-3แล้ว
เขากินอีกนี่ เออ
เขากินก็กินดิ
เออ แนวไหนวะ
จังวะ
แนวนี้ไอ้
แนวไหนแนวใดแนวใด
เจอลูกมั่ว เจอลูกมั่ว เจอลูกมั่ว
ลูกมั่วบ่
มัวดอก
เจอลูกมั่วแล้วงานนี้ เปิด
แล้วก็ไม่
กิน
นี่เขาฮัดเด้อ อุ้ย
เขาฮอด
โอ้นกนกนกดูครับนก
ตายแล้วของฮอดอีดีว่ะ
นก
โอ
นกพิราบนะค้รับ
หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว
ไปหาเขากินข่อยดิ เออ
เอาอีกแล้ว แก้แก้
สมองเบลอแล้ว
เข้าไปกินเลยไม่ต้องรอ
เออเอาไปกินแม่
กินเลยเข้าแพ้
เอา
เออหนีไปนี่
นี่ต่อทิ้งก่อนนี่
เอา
เอา
ไปไหน
เอา
เอ้
ดักไม่ได้ไปไม่ได้หรอก
ย
ใจเย็น
ไปเอา
ก็กินเนี่ย2-1ไม่กินน่ะกินตัวนู้นไปนู่นน่ะกินตัวเขียวไปนู่นน่ะ กินตัวนี้ไปนู่นน่ะ
เออเออ
กินสองตัว2-1น่ะไม่กินน่ะนะ มันมืดแล้วตอนนี้มันมืดแล้วมันไม่
เออ ดูกูดู
อันนี้มานี่ดีกว่า
เขาก็กินนี่เขาฮอต
เหมือนกันเหมือนกัน
ยินฟังไหน
เหมือนกัน
เขาฮอต
เออ2-1กินได้เหมือนกัน
เขาได้เปรียบ
มาทางนี้ก็ฮอตทางนี้ก็ฮอต
ได้เปรียบบ่
ไปที่เขาฮอตทั้งนี้บ่ได้
ทางนี้ก็ฮอตทางนี้ก็ฮอตเออกินมานี่กินมานี่
เออมันต้องกินไปที่
โอเคโอเค
ปั๊บ
เออ
ปั๊บ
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 โอ้แพ้แล้วแพ้แล้ว
ปั๊บ
ไปโอ้ยแพ้ยังไงน่ะ
แพ้
แพ้ยังไงนี่
ไปอย่างไหน
ยังบ่ล้อมสลับ
มันมีดักอีก
นี่เออ
มีดักมีดัก
เข้าฮอตออกเดินมาได้อีก
เอา
จบเลย ยอม โอ้โหมันนี่
ตายดิ
พอ
พอแล้ว
พ่อยังพ่อยัง
ตนะ พอแล้วตนะ
ชนะชนะเนาะ
แต่ได้เศร้าเลยโอ้
ชนะเช่าเลย อะไรวะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
จบตาดิก็จบ
ก้อง ยโสธรครับนี่ครับบรรยากาศ
โอ้มันบ่ย่านทีนี่
ฮ้อนๆครับกรุงเทพ นี่
ผู้ใดไปเห็นมัน
ร้อนๆนี่ครับ ฮ้อนๆครับวันนี้ครับ
เขาไปเลี้ยง
เลี้ยงตามัน
40 องศาหัวเด็ดนี่
ก็จิกตามัน
ฮะ
จิกตามันได้แล้วน่ะ
นี่ครับ
เออก็จิกตามันได้บ่น่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
มัน
นี่ครับมันมวนครับ
ญาติตัวแม่กันเด้นี่
เออ